ครับ มือนะครับเนาะ ครับน้ำมันถึงผมก็อยากเล่นเนาะครับเนาะ ก็ตอนนี้ก็มาพบกับช่องครอบครัวพุทธเกษตรหอมดินเนาะครับเนาะก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเมื่อวานผมก็ยังถ่ายบ่จบเนาะครับเนาะฝนมาเนาะครับเนาะพอวันนี้ฝนก็จะมาคือกันเนาะครับเบิ้งเลยครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ฝนก็จะมานี่ครับผมจะพาเบิ้งบรรยากาศน้ำมันท่วมเนาะครับเนาะ ก็ผมก็ยังพันไป นะครับทางหวยเนาะครับเนาะน้ำสูงนะครับเนาะ ครับก็ผมจะพามาเบิ้งหมองนี้ก็เนาะครับเนาะ นี่ครับผมก็ ครับน้ำก็ท่วมมาหอดนี้เลยเนาะครับเนาะ ครับเบิ้ง ครับ น้ำมาหลายครับเนาะ ก็ อย่างนี้เนาะครับเนาะก็เบิ่งนะครับท่วมเขาเนาะครับเนาะ มีโพงนะครับท่วมหลายนะครับเนาะผมก็บอกท่านพาไปดูตรงนี้นะครับ ครับ ผมก็จะ พาไปเบิ่งอยู่ที่ฝุ่นเลยครับน้ำท่วมบ่ครับก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ ก็มาถึงแล้วนะครับเนาะ นี่ครับก็เบิ่งเลยนะครับเนาะมาถึงแล้วเนาะครับเนาะ ครับขอดูห้อยเป็นยังไงนะครับเนาะ ครับเนาะ อ๋อครับ มือเนาะครับเนาะ มือครับโอ้ครับก็ต้องย่างระวังเนี่ยเนาะครับเนาะ มือเลยเนาะครับเนาะ นะครับก็ต้องย่างระวังก็ ครับผมก็พามาเบิ่งไว้กันครับ ตัวคนหนึ่งเลยนะครับเนาะก็ลองถอดเกือบนะครับเนาะ ถอดเกือบยางนะครับเนาะ ก็เบิ่งครับน้ำหลายกว่าปีที่แล้วแล้วครับเนาะเพอน้ำมาไวเนาะครับเนาะ ครับน้ำก็มาไวให้เนาะครับเนาะ ครับก็เบิ่งเลยครับเมื่อวานผมก็ พาเบิ่งแต่ในสวนเนาะครับเนาะก็มื้อนี้ครับพาเบิ่ง ข้างนอกนะครับเนาะว่าน้ำหลายขนาดไหนนะครับเนาะก็ปีนั้นก็ท่วมบ่ฮอดปีนะครับเนาะ ครับเบิ่งครับ เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ ครับ ผมจะนอนลงไปเล่นเลยครับเนาะ มันผมขอลงไปเล่นเลยเลยนะครับเนาะ ครับผมลงไปเล่นเลยเลยเนาะครับ เบิ่งครับ ก็ฝนก็จะมา ตามอีกนะครับเนาะผมว่าน่าจะท่วมท่วมหลายอยู่นะครับเนาะ ก็มีพวกมดพวกหยังเนาะครับเนาะ ก็ตามหญ้าเต็มเลยนะครับเนาะเพราะว่าหนีน้ำคือกันนะครับเนาะ เรามันท่วมนะครับ เริ่มกับมาแล้วนะครับเนาะ เย็นแล้วเนาะครับเนาะ เย็นนี่แล้วเนาะครับเนาะโอ้ หนาวแห้งตอนนี้เนาะครับเนาะ หนาวมากนะครับเนาะ ก็เบิ่งเลยนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศครับฝนก่อนฝนไงก็จะมาเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ ก็หนาวแล้วเนาะครับเนาะตอนนี้ครับ ก็ ถึงแล้วนะครับเนาะ ครับครับดูครับหมดเต็มเลยนะครับเนาะครับ ดูนะครับเนาะเดี๋ยว ครับผมก็จะลองลงลงไปเบิ่งในหน้าครับเนาะว่าสูงเท่าไหร่นะครับเนาะ ลงไปเบิ่งในหน้าครับ ครับ โอ้ครับ เชียงเชียงเอวผมเลยเนาะครับเนาะเกือบเนาะครับเนาะเกือบเอวผมเลยเนาะครับเนาะโอ้ ครับก็ความสูงอีนี้เนาะครับเนาะ ครับยังไหลไปยังบ่เบิดเนาะครับเนาะครับ ผมว่าทั้งหุ่นเนาะครับเนาะทางลงไปห่วยของเขาเนาะครับเนาะ น่าจะความสูงกว่านี้เนาะครับเนาะเพราะว่าผม ความเลยเนาะครับเนาะเพราะว่าผมไปหมุนเสาเนาะครับผมไปเอาหยาเนาะครับเนาะรถ มอเตอร์ไซค์ก็ไปบ่ค่อยได้เนาะครับเนาะผมก็ต้องใส่รถไถไปเนาะครับเนาะ ครับ ครับยังไงก็จะมา ครับ ดูโลกครับนะครับเอาเลยนะครับเนาะ ข้าครับผมครับนะครับเราก็เบิ่งตาไก่นะครับเนาะ ตาไก่นะครับเนาะ ตาไก่ ครับ เราก็เกือบเบิ่งเนาะครับเนาะดูดเกือบลงมาเนาะครับเนาะ กระโดดเกือบลงนี่นะครับเนาะ โอ้ครับ ครับ เต็มเลยนะครับเนาะ นี่ครับก็ ท่วมตั้งแต่ฝุ่นเนาะครับเนาะตั้งแต่ทางมาเนาะครับหอด ฝุ่นนะครับเนาะเพราะว่าปีนั้นท่วมเมื่อถึงครับท่วมได้แค่จากนี้เนาะครับเนาะหอดฝุ่นเองเนาะครับเนาะ ครับตอนนี้ท่วมสูงเนาะครับเนาะว่าน้ำมาเร็วครับอาทิตย์เดียวครับเต็มเลยเนาะครับเนาะแต่ว่ายังมาบ่เบิดเนาะครับเนาะ ครับก็ ครับก็เบิ่งนะครับเนาะ หน้าว่าเต็มครับผม นอนนะครับ พัดผมไปเลยนะครับเนาะ ครับก็นะครับเนาะ ก็ มา พาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับหนาวว่ามันสูงไหมนะครับเนาะ ครับ ป่าก็ห้องแห้งนะครับเนาะ ก่ออยู่ใกล้นะครับเนาะ คือครับผมก็อยากเล่นน้ำนะคือกันเนาะครับเนาะ ครับน้ำเมื่อคืนผมก็อยากเล่นเนาะครับเนาะเพราะว่า โดนข้างนอกครับเนาะเพราะว่าน้ำปีนี้มาสาครับกว่าปีที่แล้วครับ เพราะว่ามาสาแต่ว่า มาแต่นี่แค่อาทิตย์เดียวนะครับถ่วมเลยเนาะครับเนาะ เดียวถ่วมเลยเนาะครับโอ้ เบิ่งนะครับก็ชุดเนาะครับเนาะยางมาแต่เคยท่านก็พูด หอดคุณเลยเนาะครับเนาะ ออก เบิ่งเลยครับเนาะ โอ้น้ำ พอสอบมาไว้เนาะครับเนาะ ครับ เลยอยู่นะครับเนาะ ครับก็ ขอไปเริ่มเล่นเนาะครับเนาะ ไปเล่นเล่นนะครับเนาะ ครับ ก็ท่วมนะครับ ครับนี่ครับจ้ากระท่วมแล้วนะครับเนาะ ครับก็ไม่ไม่ไม่ครับ ผมแน่นะครับ ก็เบิ่งเลยนะครับนะท่านผู้ชมเบิ่งเลย เบิ่งเลยนะครับเนาะ นี่ครับนั่น ครับ บอกเพื่อนอีกแล้วนะครับเนาะ ครับเนาะขอมาฝนก็จะมาด้วยกันเนาะครับเนาะเบิ่งครับฝุ่นเนาะครับเนาะ โอ้ ฝน ครับก็ผมยังยางมาสุดนะครับเนาะมันใกล้แห้งเนาะครับเนาะ ครับพอน้ำมันท่วมมากเนาะครับเนาะ ครับก่อนความเย็นนะครับเนาะก่อนตอนนั้นผมพาเบิ่งในว่านครับผมขอพาไปเบิ่งในสวนนะครับเนาะการน้ำท่วมเนาะครับ น้ำก็ท่วมแล้วไรเดี๋ยวนะครับผมก็ยังบ่ทันพาท่านผู้ชมไปเบิ่งหวยแล้วครับเนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ฝนก่อนจะมานะครับผมจะ ไปสวนเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับนะครับเนาะ เย็นน้ำนะครับเนาะ ครับขอบคุณนะครับ ความนักครับที่นี่ครับความนัก ครับ ก็บ้านหน้าครับแทบจะไม่เห็นเขาเลยนะครับเนาะเห็นธงนะครับเนาะเบิ่งนะครับธงนะครับแทบจะไม่เห็นเขาเลยนะครับเนาะ ความเพื่อนนะครับ ก็น้ำมันมาไวเนาะครับเนาะ ก็ยังกระสุนนะครับเนาะฝุ่นมาละตรงฝุ่นแล้วครับเยอะฝุ่นกันฝุ่นแล้วเนาะครับเนาะ เนาะเนาะผมก็จะมาผมก็ต้องไม่แค่ครับ โอ้โห นี่เนาะครับเนาะ ครับก็ ก็จะพายางขึ้นนั่นนะครับเนาะก็ เบิ่งเลยนะครับเนาะ เนาะครับเนาะ ผมก็จะไปขึ้น มาไหนนะครับเนาะโอ้โห ต้มเต็มเลยครับ ต้มเยอะ ครับก็ต้มเต็มเลยเนาะครับเนาะ ครับพอมาได้เล่นน้ำด้นนะครับว่าน้ำด้นมันมากเลยเนาะครับเนาะก็ นี่เพื่อจะมาเนาะครับเนาะ ครับก็ โอ้ เนาะก็ ว่าแห้งๆนะครับนะครับ ก็ เบิ่งไปเลยคนก็จะมานะครับเนาะ คนก็จะมา นี่ครับ ครับก็ ขอมาแค่จุดนี้เนาะครับเนาะ ครับก็ผมก็ขอมาแค่ แค่แค่นี้พอเนาะครับเนาะมันใกล้แห้งเนาะครับเนาะ ครับก็ คลิปนี้ครับใครมากนะครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแต่ทำคลิปต่อไปนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ